ธรรมะสวัสดีค่ะ
มาสวัสดีครับ
โอเค มือลงได้แล้วค่ะ เก่งมากค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณพ่อนะคะ คุณพ่อชูเกียรติแก้วอินนะคะ เพิ่งหายป่วยจากโรคอะไรนะคะ
โควิดครับ
โอเค เข้าโรงพยาบาลวันไหนคะ
วันที่ 25 มิถุนายน
แล้วออกจากโรงพยาบาลวันไหนคะ 5
25 กรกฎาคม
โอเค เก่งมากเลย หลังจากที่คุณพ่อนะคะ มีคนติดตามให้กำลังใจมากเลย แล้วก็ร่วมส่งกำลังใจมานะคะ วันนี้คุณพ่อก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
โอเคค่ะ แล้วก็วันนี้เนื่องจากคุณพ่อหายมาแล้วนะคะ คิดว่าการออกกำลังกายที่น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยที่เพิ่งหายจากโควิดนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องสำคัญ มีคนถามแอมเรื่องของการหายใจและกำมือแบมือนะคะ วันนี้ก็จะให้ คุณชูเกียรตินะคะ มาสาธิตเลยค่ะไหนคุณชูเกียรติลองสาธิตการหายใจก่อนค่ะเผื่อคนแบบ ต้องไปโรงพยาบาลกำมือหายใจเข้า แล้วก็หายใจออกแบมือค่ะ หายใจออก กำมือหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ให้ลองวางที่ตักบ้างค่ะคุณพ่อกำมือเบาๆเหมือนตอนที่เราต้องวัดความดันเนาะ หายใจเข้ากำมือ หายใจออกแบมือ หายใจเข้า หายใจออก โอเค เดี๋ยวเราต้องมาสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ตอนที่เราต้องทำการบ้านนะคุณหมอวัดความดันนะคะ ช่วงแรกๆความดันของคุณพ่อประมาณ 150 นะคะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วพ่อทำยังไงถึงได้แบบความดันลดลงมาจาก 150 ลงมาเหลือ 119
ใช้
หายใจ
หายใจ หายใจเข้าหายใจออก
อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราได้ลองทดสอบและลองทำนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยช่วยได้เรื่องของการที่เรามีสมาธิกับกายเคลื่อนไหวใจตั้งมั่น บางคนคิดว่ากายเคลื่อนไหวใจตั้งมั่นเนี่ยอาจจะต้องแบบมีท่าอะไรหรือเปล่ากับคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อลองใช้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็ไปอยู่ใน ICU มาด้วยตัวเองเนี่ยเกือบเดือนนะคะ ก็รอดมาได้แล้วนะคะ คราวนี้นะคะจากการมีอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาของนวดธรรมาสมเสถียรธรรมสถานนะคะ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจากวัดโพนะคะ ได้สอนท่าฤาษีดัดตัวของเราให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคโควิดที่หายแล้วนะคะ หรือใครอยากจะฝึกไว้ก่อนก็ได้นะคะคุณพ่อทำตามนะคะ อาจจะให้คุณพ่อสาธิตนะคะ หายใจเข้าดันมือข้างๆค่ะข้างกางแขนออก แล้วก็ เสร็จปุ๊บเอามือมาแตะกันแล้วหายใจออกร้องห้าค่ะ เอามือลงค่ะ เอาใหม่นะคะอีกทีหนึ่งหายใจเข้าเอามือมาแตะกัน หายใจออก5ค่ะ เก่งมากค่ะให้คุณพ่อทำอีกครั้งนะจะสังเกตว่าคุณพ่อเพิ่งหายจากโควิดมาหลังจะตึงมากนะคะปอดจะไม่ได้ขยายนะคะถ้าลองทำได้เดี๋ยวแอมจะช่วยคุณพ่อทำหายใจเข้าค่ะ เอามือมาแตะกันยืดขึ้นหายใจออก5อันนี้นะคะทำได้อีกหนึ่งอันนะคะแล้วก็แค่ลองหายใจแล้วก็พ่นลมยาวๆก็ลองทำได้คราวนี้เราจะไม่ทำท่าเราแค่ยืดตัวนะคะคุณพ่อคะหายใจเข้าตั้งตัวไว้ค่ะโอเคหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกยาวๆไปที่ หายใจเข้ากระบังลมขยายออกแล้วหายใจออกฮ่าอ้าปากนะคะคุณพ่อหายใจเข้า หายใจออก โอเคทีนี้เราจะมีข้างหน้าก็แล้วนะคะข้างๆก็แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าใครที่หักข้อมือไม่ได้เหมือนพ่อนะคะแค่กางแขนเฉยๆก็ได้คุณพ่อลองหายใจเข้าแล้วกางแขน ให้กระบังลมและปอดขยายนะคะและหายใจออกเอามือลง เหงื่อซึมแล้วนะคะหายใจเข้า แอนหายใจออก คราวนี้ลองขึ้นข้างลงข้างฮึบฮึบ 1 2 3หายใจข้างหายใจออกลงข้าง หายใจเข้า หายใจออก โอเคใช้ได้ไหมคะใช้ได้นะคะคราวนี้จะชวนคุณพ่อภาวนาเป็นบทเพลงดังดอกไม้บานก๊อปปี้ท่ามาเลยนะคะเพราะว่าท่าของเพลงดังดอกไม้บานเนี่ยช่วยทำให้ปอดขยายได้อย่างไม่รู้ตัวเลยเดี๋ยวจะทำพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวจะไปนั่งตรงนี้ให้คุณพ่อได้ ล็อกได้ง่ายๆนะคะ หายใจเข้านะคะ1 3ลมหายใจเข้าหายใจเข้า แล้วก็ลมหายใจออกเปิดออกด้านข้างลมหายใจออก คราวนี้เอามือมาแตะกันดังดอกไม้บานพ่อหักมือ ภูผาใหญ่กว้างเอามือดันสองข้างนี้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ cross แขนไขว้กันดังสายน้ำฉ่ำเย็น ไล่อากาศออกแล้วหายใจเข้าเปิดอากาศออก ดังนภาอากาศหายใจเข้ายืดตัวขึ้น อันบางเบา อีกทีนะคะลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบาเที่ยวสุดท้ายใจพ่อร้องด้วยนะคะดำน้ำมาลมหายใจเข้า
ใจเข้า ลมหายใจ
ลมหายใจออก
ออก
ดังดอกไม้บา
บา น
น ภูผาใหญ่กว้าง
ใจกว้าง
ดังสายน้ำฉ่ำเย็น
น้ำ เย็น
ดิกดิกมือไว้ค่ะ ดังนภาอากาศ อันบางเบาคราวนี้จะเอ็กซ์ไซส์นิ้วมือนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ ดิกดิกมือคุณพ่อสั่นไป ปริงปริงปริงขอรัวค่ะ เร็วขึ้นค่ะ ขึ้นค่ะ ขึ้นค่ะ แอนลงค่ะ ลงค่ะ เก่งมากค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ โอเค วันนี้นะคะ เอ็กซ์ไซส์ที่เราสองคนพ่อลูกนะคะทำมาไว้เพื่อขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมานะคะ แล้วก็อยากจะให้เป็นองค์ความรู้สำหรับใครที่อยากจะฟื้นฟูปอด หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะธรรมะขอบพระคุณค่ะ คุณพ่อคะพนมมือค่ะ